คนเผื่อว่าใครที่เพิ่งเคยมาฟังไลน์นี้ไลฟ์แรกเนาะหรือใครที่กําลังอยากขายที่หรือใครที่เป็นนายหน้าหรือใครที่อะไรก็ตามคือพระจันแดงท่านบอกว่าเราต้องใช้ผ้าแดงนะคะเป็นผ้าได้ดิบแล้วก็ปากกาเมจิกปากกาที่เขียนติดอะค่ะนะคะ,นะคะเสร็จแล้วโฉนดที่เราจะขายไม่ว่าจะเป็นโฉนดบ้านโฉนดที่ดินเราไปดูว่าเลขที่เท่าไหร่เขียนให้หมดค่ะเขียนให้หมดว่าที่ดินแปลงนี้ เลขที่เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วก็เขียนว่าข้าพเจ้าชื่ออะไรนะคะต้องการอยากจะเปลี่ยนมือต้องการที่จะให้เจ้าของที่แท้จริงมาซื้อที่แปลงนี้ซื้อง่ายๆสบายๆนะคะด้วยอะไรก็เขียนไปแล้วก็เขียนคือคือเขียนเท่าที่คุณเขียนได้เลยนะคะเขียนแต่สิ่งดีๆแล้วตอนเขียนต้องตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยเลยนะคะ คนที่เป็นเจ้าของที่แปลงนี้เราเขียนไปเลยค่ะเราไม่รู้หรอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้วเราเขียนไปเลยนะคะท่านที่เป็นเจ้าของที่เขียนชื่อเขาไปนะคะว่าใครเป็นเจ้าของที่ปัจจุบันนะคะบอกว่าขอให้เปิดทางให้ที่แปลงนี้ขายง่ายๆขายได้ง่ายๆไม่มีใครต่อรองให้เจ้าของที่ที่พูดใจบุญะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าขายได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องแบบทําบุญให้เขาอันนี้ขาดไม่ได้นะหลายคนไม่เขียน หลังจากที่ขายได้แล้วคุณจะต้องไปทําบุญให้เขาถวายสังฆทานหรืออะไรก็ตามนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นการบนอันนี้ไม่ได้เป็นการบ่นบานแต่เป็นการที่เวลาคุณขายที่ดินคุณต้องทําบุญให้เขาไงคะวิธีการที่ทําบุญได้ดีที่สุดคือการถวายสังฆทานถวายปัจจัยถวายสังฆทานปัจจัยแล้วก็เพนนะคะอาหารนะคะเข้าใจนะคะคุณต้องเขียนค่ะ เสร็จแล้วเขียนเสร็จพับพับพับใส่พานนะคะใส่พานพร้อมกับส้มเอาส้มเดียวน,นะพร้อมกับส้มห้าลูกอ่ะส้มห้าลูกวางไว้บนผ้าแดงเอาพานวางเอาผ้าแดงวางพับผ้าแดงนะคะเขียนให้ละเอียดเลยนะคะเอาผ้าแดงวางเสร็จแล้วเอาส้มวางนะคะเอาส้มวางเสร็จแล้วนําพานผ้าแดงกับส้มไปไหว้ที่ศาลหลักเมือง สารหลักเมืองจริงๆแล้วต้องเป็นสารหลักเมืองของที่ที่ดินตรงนั้นอย่างเช่นที่ดินจะขายที่สุพรรณสารหลักเมืองก็ต้องเป็นสารหลักเมืองสุพรรณนะคะอาครูแต่ว่าหนูอยู่จังหวัดนี้แต่ที่ดินอยู่จังหวัดนู้นก็ทําได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็นสเนต็ปต่อไปนะคะก็คือก็ทําได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องเขียนให้ละเอียดนะคะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ไหนนะแต่โดยปกติแล้วอ่ะพระอาจารย์ท่านบอกว่าก็ต้องเป็นในที่ตรง ศาาหลักเมืองตรงนั้นนะคะของที่ที่จังหวัดนั้นๆเสร็จแล้วนะคะคุณก็ไปไหว้แล้วก็พูดพูดตามผระแดงนะคะคุณอาจจะยังไม่เอาผ้าแดงวางก็ได้นะคะพูดตามผระแดงก่อนเดี๋ยวคุณจะจาไม่ได้นะคะไปขอพรท่านแล้วก็พูดตามพระแดงทั้งหมดหรือคุณจะจดใส่กระดาษต่างหากแล้วเอาพระแดงพับวางก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยเสร็จแล้วคุณก็พูดท่องอย่างที่คุณเขียนมาทั้งหมดหลังจากนั้นคุณก็นำผ้าแดงและส้มไปถวายที่ศาลหลักเมืองเสร็จแล้วฟังนะทุกคน ไม่ต้องเอากลับถวายท่านเลยนะคะทั้งผ้าแดงทั้งส้มถวายท่านไปเลยค่ะนะคะแล้วคุณก็กลับไปค่ะเสร็จแล้วคุณก็สวดมนต์ค่ะก็ปกติสวดมนต์นั่งสมาธิส่งบุญปกตินะคะเพราะบุญเรากับบุญที่ท่านจะมาช่วยมันต้องเสริมกันแบบนี้ท่านจะช่วยคุณแต่คุณไม่มีบุญเอาไงดีว่าจะช่วยเนี่ยจะขายได้แล้วเนี่ยเนี่ยไปเรียกไปเรียกใครแล้วเนี่ยลูกค้ามาแล้วเนี่ยคนจะซื้อมาแล้วเจ้าของมาแล้วแต่คุณบุญไม่ถึง บุญไม่ถึงเงินบุญไม่ถึงเจ้าของเขาไม่มีบุญไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่ทําอะไรที่เป็นบุญไม่เสริมกันจึงมาชา้าไปดูนะคนที่เชื่อครูไปสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วปั๊บเลยติดเลยสวดมนต์นั่งสมาธิทําในสิ่งที่ครูบอกประจบกันจบเลยครูไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะคะแต่ครูได้มาจากครูบาอาจารย์เหมือนกันครูทําแบบนี้เหมือนกันแล้วที่ครูขายได้เลยคุณดูนะขายมาสิบกว่าปีขายไม่ได้ เหมือนกับอีกหลายหลายคนน่ะบอกขายมาสิบกว่าปีขายไม่ได้พอทําอย่างที่ครูบอกเป๊ะขายได้เลยวันเดียวสามวันห้าวันเจ็ดวันสูงสุดไม่เกินครูยังไม่เคยเห็นใครเกินเดือนหนึ่งเลยนะนะคะหนึ่งเดือนสามเดือนน่ะแต่สามเดือนนี่ถือว่าคุณต้องปฏิบัติช่วยแล้วนะอืมนะลองดูโอ้โหเอามาแถมให้สําหรับคนที่นะยังไม่เคยได้ฟังเรื่องของผ้าแดงนะคะก็เลยเอามาฝากอีกรอบหนึ่งนะเนาะเผื่อใครที่กําลังอยากเป็นในหน้า เราเราก็เขียนได้นะว่าเราชื่อน,น,นี้นี้นี้เราต้องการขายที่ให้กับคนในฉโนดนี้เราเขียนได้นะคะสําหรับคนที่เป็นนายหน้านะคะลองดูตามที่ครูบอกโอเค